เนาะมันเลิกเติบเลย ง่ายไปใช้ง่ายไป
สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยๆ
ง่ายไปที่ใกล้ๆแค่หนึ่งสิรู้ลงคือเก่าเนี่ย
มาเจาะสางคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง คนนำนำจนบ่ทันพี่น้อง แนวนี้ก็มีบัดนี้ ฟังเสียงน้ำเลยพี่น้อง จะแม่นไหลมาได้ใช่พี่น้องเอ้ย คนนำนำบ่ทันว่าซะ
ยังมันไล่ลงหูมันเนี่ย
เสียงมันยังโจกโจกเสียงน้ำเด้เนาะ
ไล่ลงคลองเลยไปจังเนาะ
แม่นไหลลงคลองแล้วไปจัก เจาะอยู่บ้านเหล่ามะขูดพี่น้อง เมืองไชบัวทองแขวงสะหวันนะเขตนะฮะ คนนำมานำบ้าน สงสัยถึกบ่อใหญ่มันอยู่พี่น้องเอ้ย คนนำนำจนบ่ทัน
ตั้มตายใช่บ่
ปาโต เสียงโจกโจกอยู่พี่น้อง พังหน่อยพี่น้อง
เออ มันมีน้องใกล้ๆด้วยเนาะ
เสียงน้ำโตนนะโจกโจกอยู่พี่น้องเอ้ย
สูบมาใส่เลย สูบกันโนบักตัวไรสิ เปิดก่อนกัน
อืม ตอนแต่ดนๆน่ะยังบ่เบิดอยู่น้ำนี่ จะแม่นไหลมาแต่ไส กระดักกระเด้าแท้พี่น้อง
เฮ้ยขึ้นมีเนาะ
โอ้โตเสียงโจกโจก สำน้ำยำพ้นเอาโลด สำน้ำโตนยำพ้น <laughs> เสียงหั้นนะ กระดักกระเด้าแท้
น้องซื้อน้องซื้อ
สงสัยถือบ่อใหญ่อยู่
คือแค่ตึกขึ้นมาแล้วได้เนาะ
น้ำเอาลง ทะเลพูนแล้วยังบ่ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย มันให้เป็นอ่างใหญ่เป็นบ่อใหญ่ คนมาไว้หลายๆเพิ่นจึงจอเพิ่นว่า งั้นบ่ทัน
ขึ้นในตึกขึ้นมาแล้ว
จอลงไป สิบสองเมตรพี่น้อง สิบสี่เมตร รูอ่าเลย น้ำบ่ขึ้นมาเลยพี่น้อง ถ้าคนนำมาหลายๆจังสิจอว่าซั่น ยังถาน้ำอยู่พุ่นว่า
นอนแล้วก็มา
รูอ่าลงไปบัดนี้ละแล้วเลยพี่น้อง ไม่ใช่ถือบ่อ บ่อเป่าบ่อน้ำ น้ำแห้งบ่ รู้ตื้นก็ดอกพี่น้อง สิบสองสิบสี่เมตรนะ หายเลยน้ำ เพิ่นยังสิใส่ความพยายามจอลงไปอีกเพิ่นว่า <laughs> ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิ <coughs> สิมีน้ำลายส่ำใดเนาะ คันเจาะลงไปได้นี่เพิ่นว่าน้ำลายเพิ่นว่าใช้ ถ้าได้ปีก็บ่เบิดว่าซั่น
มีน้ำก็เหนียวเขาเหนียวเขาแล้ว
นี่ละการขาด
เออ
สู้ต่อไปว่าซั่น <laughs> ถ้าสะสมน้ำมาหลายๆซะก่อนจั่งเจาะเพิ่นว่า มันจั่งสิทันคันซั้นบ่ทันได้เพิ่นว่าพี่น้อง เรายังท่าเพิ่นขนน้ำลงมาอยู่เนาะ คันซั้นบ่ทันคันเจาะเทื่อละถังนี่ เอามาเทื่อหลายๆถังโลดพี่น้อง
กู้คุยเราเรามาตั้งไว้นะ
หลายถังหลายๆพูยโลด
ข้าวเดียวมาข้าวเดียวมา เก่งเก่งเก่ง นี่จังหวะจะได้วะ
น้องใกล้สักกับใครอยู่
ยังโตนอ้าๆเลยพี่น้อง
น้องใกล้กับพวกนั้น
กระดอเถิกเลย ขนาดนั้นยังโตนอ้าๆอยู่ยังบ่เบิดอยู่
ว่าเมื่อเวลามามาเนาะผมโห หมูสิบเมตรนี่นะ
อ่าตีโต กระดักกระดอ
เออ
น้ำลายขนาด
พันเมื่อคืนนี่ว่าโอ้ย
สงสัยสิเป็นบ่อใหญ่อยู่ขนาดนี้
น้ำไหลกระซ่า เข่าความพันคอยแล้วนี่
เอากับพันว่าลงเล่นน้ำเพื่อนเพื่อน
อยู่ทั้งพุ่นน่ะช้องคืนนั่นไปจอทั้งนั้นพันนี่แต่เขาไล่คู่มือคู่มือ
กินข้าวอิ่มกินบักหมี่ต่อว่าซั่นพี่น้อง มามา
เอาไล่สดอีกแหละ
แม่ใหญ่ซีแล้วบอกบักหมี่
ไล่สดบ่ฮะ รถเพิ่นลงจากคลองเหรอวะ
คนเวียดนะบ่
เออคนเวียด
ลงจากคลองบ่
อืม
เอาเลย มามาพี่น้อง
เมาแห้งแต่ว่า
กินหมักหมี่
ปาดไม้ในพญายจักหน่อยมันบ่เน่านะ ไม่ใช่ตัวบ่เน่านะ เออน้ำเจ้านี่นะ ตัดตัดมาจักหน่อยนะ ในร้านนี่ เออขอบคุณ
คนไทยบ่
หวานบ่
หวาน
ปลาตัวหวานขนาดพี่น้อง มามามา
มีของแท้เลยนี่เด้อ ใครบ่เคยกินก็มากินเด้อ
<laughs>
เทียตะบิดมึงเอาสี่พุย เทียสองมึงเอาห้า เทียสามมึงเอาห้า
บ่แม่นร้อยพุยแล้วบ่นี่
ร้อยแล้วหอย
<laughs> สร้างบ่อเดียวใช้น้ำร้อยพุยกระดอเด้อ
ถ่าย
บ้านเฮาบ่บ่เกินสิบพุยดอก
หาผู้พระเจ้ามาแห่งว่าคักเลย ถ่ายลงเพชรไปผู้ไปทั้งให้มาเบิ่งเด้อว่าสิไผอยากมา
ทางน้ำใช้น้ำร้อย ร้อยพุยถามผสม
อืม
กระดักกระดอ <laughs> อยู่บ้านเฮานี่บ่เกินสิบพุยได้แล้ว บ้านเรามาคู่ เมืองไชยบัวทองแห่งสะหวันนะเขตพี่น้อง ใช้น้ำร้อยก็พุย
ได้เนี่ย
ตายตายแนวนี่ แต่เช้าพี่น้องยังบ่แล้วอยู่นี่ หาก็ได้เช้าเมตรทางแต่เช้า หาน้ำ
มันได้จักแมตรเลยเจ้า
เช้าเมตร
มันก็ได้เช้า
เออ
น้ำบ่ขึ้นเลยบ่บัดนี้
ขึ้นหน่อยหนึ่งรู้อีก ลงไปรู้อีกเทื่อหนึ่ง ป้ากระดักกระดอทางส้มเลย
ขึ้นไปรถ
กำลังสิใส่ท่อพี่น้อย
มาก
มากระทางแล้วว่าซั่น คนมาเบิ่งบักลายอย่างใด
หิวเขาบ่ไปส่งมัน ผมมีผู้มาส่งข่าวแล้ว
ล้นล้นว่าน้ำสิมีหรือบ่
ถ้าอยากกินเพิ่มก็บอกเมียไปซื้อให้
เบิดน้ำลอยกว่าพุย <laughs> หลอดตายไป หลอดตายไปพี่น้องเอ้ย เบิดน้ำลอยกว่าพุย มันถึกอ่างใหญ่มันอีกเลย แบบเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ก็ถึกอ่างใหญ่
นี่มาจะไล่ อันน่ะมันแห้งผมบ่จะเทื่อได้เป็นได้เศร้าพูดนี่สิถามว่าจะสูบ
ยังเนาะมึงเนาะ
<laughs> เป่งเลยเศร้าพูดเลยสีขางัวสู่กินนะจ๊ะ
อันนั้นมึงเข้าแล้วหันได้ว่ะพ่อนเข้าไปโลด
แจ้หัวเด้
เออเข้าได้แก้
ตารางก็บ่มีบ่เด่น
บ่เลยเนาะมันจะอยู่เทิง
บ่เห็นไปหอดดอกวะ
โอ้ยทางเด้อทำงานหนักได้มื้อนี้ศูนย์ได้
ทางทางก็
กำลังอ่อยเนาะ
สนใจมันนอนเบิ่ง
กำลังอ่อยกำลังสิโดดขึ้นตอนนี้ ถ่ารุ่นมันวะ คนมาถ่ารุ่นลายขนาด ถ่ารุ่นน้ำว่าสิมีน้ำหรือบ่ อึดน้ำบนนี่นะ เขตนี้ลงไปนะอึดน้ำเพิ่นว่า ทางหาบ่อยังบ่ได้อยู่ โคตรอึดน้ำเลย เพิ่นมาถ่ารุ่นน้ำพี่น้อง เพิ่นน่ะ บักหลายคนนะ มาถ่าลุ้นน้ำ
มันจะบ่ได้เอารถไปใส่น้ำมาอ่อยบ่นั่น
เบิดร้อยหกสิบพูยทางนี่บ่อนี่พี่น้อง ปาติโต กระดักกระดอ
ไปเอามานั่น ไปเอามาอีกได้ไหมนั่นนะ มันบ่ทันกันนั่น นาน มันบ่เต็มมึงเชื่อกูนี่
เต็มแล้วบ่จัก ห้อยอ้อยเบิดสองทางก็ยังบ่เต็มอยู่
เต็มแบบ
เต็มแล้วเต็มแล้ว ลุ่นลุ่นจะขึ้นนะบ่
มา
เปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้ว อืมล้างตีนไว้ก่อนเลย <laughs> ล้างตีนก่อนเลย คือทางยากแท้ว่าซั่น <laughs> เบิดมื้อบ่ได้ล้างตีน <laughs> ล้างตีนไว้ก่อน พี่น้องเพิ่นมาท่าเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยมันก็เบิร์ดแท้
<laughs> เด็กน้อยหลายขนาดพี่น้อง มีน้ำอยู่
ก็สิเงินตายดอก
น้ำร้อยหกสิบพูยเนาะ สิบ่มีได้จั่งใด เทลงไปร้อยหกสิบพูย
ตกหูมึงได้นี่
<laughs> ลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นอย่าไปใกล้พ่อ อยู่บ้านขี้หูดพี่น้อง เอออยู่บ้านลาวมะหูด เมืองไชบัวทองแขวงสะหวันนะเขตฮะ บ่อนนี้อึดน้ำมันว่ะ แต่นี้ลงไปนี่อึดน้ำ ซอยหน้าโรงเรียนเนาะ หน้าโรงเรียนบ้านลาวมะหูด อึดน้ำเพิ่นว่า ก็มีน้ำอยู่เดะ
มันตกมันสิหยุดเลย
จะใช้น้ำตัวแก่มาเทลงน่ะอยู่
โอ้ยจะใช้สิบ่เกี่ยวถ้ามันตกวับมันก็เบิดเลยแหละ
อาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
เออ เขาผู้ใดส่งไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ส่ำนี้แหละ พบกันใหม่คลิปหน้า